สวัสดีค่ะวันนี้ป้าจะมาแกะพัสดุกันนะคะจากพี่ yamroll shop นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ มาแกะกันแกะกัน นี่แกะเสร็จแล้ว ป่านสั่งสกุชชี่นะคะของพี่ yamroll shop ก็สั่งสกุชชี่นะ นี่ แกะยากมากอะ่ะ พี่แยมโรคะพี่แยมโรแพ็คได้ แกะยากมากค่ะ โอเค ได้แล้วได้แล้ว ถ้างั้นป่านขอแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะป่านก็แกะเสร็จแล้วนะที่ป่านสั่งก็จะเป็นเปาทองกับถ้วยกาแฟของคิวตี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ของอะไรนะแต่ว่าเป็นถ้วยกาแฟ นี่เป็นเปาทองของคิวตี้ สโลมากเลยอ่ะเราแถมนุ่มมากเลยอ่ะ นี่ น่ารักอะ สโลมากนี่เป็นของแท้นะของคิวตี้ แล้วก็เป็นถ้วยกาแฟเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เป็น ของแถมนะเดี๋ยวเรามาดูถ้วยกาแฟกันเลยดีกว่า มาค่ะแกะกันเลย เดี๋ยวแล้วแกะยากแกะยาก มาค่ะ มีกรรไกรก็ไม่แกะเนาะเออนะ นี่ นี่ เป็นถ้วยกาแฟ อันนี้มันแท็กนะ มันถ้วยกาแฟ ไม่สโลเลยอะ ไม่สโลนะ นี่ นี่ไม่สโลอ่ะ ไม่สโลว์นะคะ แต่ก็เพื่อความน่ารักนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นของปลอมนะ เพราะว่าแท็กมันแบบ นี่นะ ไม่สโลว์เลย นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเป่าทองดีกว่า นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แพ็กเกจสวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้มันของจริงนะ ของคิตตี้ นี่ นี่เป็นของจริงนะ มีลายเส้นด้วย ดูง่ายมาก คิตตี้ครีเอทีฟ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสอะ
ผ่านมาอยู่นี่
นี่
อยู่ใกล้เออ
นี่ เรามาบีบกันเลย ของจริงนุ่มมาก ตรงนี้ก็มีลายเส้นนะ นุ่มมาก สโลว์ด้วย ต้องขอขอบคุณร้าน yamroll shop มากเลยนะคะ นี่นะคะ สโลว์มาก แต่อันนี้ไม่สโลว์นะคะ แต่ก็น่ารักดี โอเค ถ้าวันนี้นะคะ ป่านลาไปก่อนแล้วนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย